ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะพามาชม โชคเก้าชั้นต้นสวยค่ะ จะนำน้องมาอวดโฉมหลายครั้งแล้วค่ะ แต่ไม่ได้จังหวะค่ะ ตอนนี้น้องเริ่มโตแล้วค่ะ ย่าย่าเลี้ยงน้องมาตั้งแต่เล็กๆค่ะ ตอนนี้น้องเริ่มโตแล้วค่ะ เป็นสาวสะพรั่ง ไปรู้จักรายละเอียดของน้องกันเลยนะคะ ไปค่ะ ต้นโชคเก้าชั้น หรือบางคนเรียกว่าหน้าวัวใบนะคะ เรานิยมนำไปปลูกประดับภายในอาคาร เพราะว่าเป็นไม้ฟอกอากาศค่ะ จะมีความเชื่อมาแต่โบราณนะคะ ว่าหากปลูกโชคเก้าชั้น จะนำแต่ความโชคดีมาสู่ผู้ปลูก รวมไปถึงผู้ที่พักอาศัย ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะ ก็เป็นความเชื่อที่ดีนะคะ ทำให้ใจเรามีพลังขึ้นมา ในการดูแลต้นไม้ ซึ่งเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยค่ะโชคเก้าชั้นเป็นไม้ล้มลุกนะคะ อายุหลายปี ไม่มีเนื้อไม้ ลำต้นเดี่ยว มีข้อสั้นค่ะ เจริญเติบโตเป็นกอนะคะ มีรากอวบอ้วน ออกตามข้อใบนะคะ ใบโชคเก้าชั้นเป็นใบเดี่ยวค่ะ เนี่ยในกระถางขาวที่ย่าย่ากำลังยกขึ้นมานะคะ รากใหญ่มากค่ะ รากโผล่พ้นกระถางมาแล้ว แต่เราวางไว้บนแผ่นกระเบื้องมุงหลังคานะคะ รากก็เลยโค้งงอไปตามก้นกระถางนะคะ โชคเก้าชั้น ชอบน้ำปานกลางค่ะ ชอบแดดปานกลาง ที่วางน้องควรจะเป็นที่ร่มรำไรนะคะ น้องก็จะแตกใบใหญ่ ใบสวยค่ะ เท่าที่ย่าย่าเลี้ยงมานะคะ ยังไม่เจอผีเสื้อมาวางไข่เลยค่ะ อย่างต้นอื่นๆ เช่นอะโกลนิมาที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็ผีเสื้อจะมาวางไข่ โชคเก้าชั้นนี้ยังไม่เจอนะคะ เวลาเขาแตกใบอ่อนนะคะ ใบอ่อนจะหันหน้าเข้าหาแสงนะคะ ตามที่สังเกตนะคะ นี้เป็นโชคเก้าชั้นอีกกระถางหนึ่งค่ะ วางอยู่ใกล้ๆกัน เล็กกว่ากระถางเมื่อกี้นะคะ แต่ต้นนี้เขาจะเริ่มแตกหน่อ แตกต้นใหม่มานะคะ ต้นนี้เหมือนจะเตี้ยกว่าต้นแรกนะคะ แต่ว่าเขาจะมีรากเยอะ แล้วก็มีแตกต้นอ่อนแล้วค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ จะมีต้นอ่อนที่กระถาง เป็นกอนะคะ ต้องเปลี่ยนกระถางเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้แล้ว เนี่ยค่ะ รากด้านบนก็พ้นมาแล้วนะคะ พ้นกระถาง ต้นเล็กๆก็ขึ้นมารอบๆกระถางแล้วค่ะ โชคเก้าชั้น2ต้นนี้ ย่าย่ายังไม่ตั้งราคานะคะ แต่ถ้าใครดูคลิปนี้แล้ว หลงรักน้อง อยากได้น้องไปดูแล อยู่ร่วมบ้าน ทักได้ค่ะ สู่ขอได้ค่ะ ย่าย่าเรียกสินสอดไม่แพงค่ะ เพราะย่าย่าจะเห็นใจ FC นะคะ น้องกำลังสวยนะคะ ดูค่ะ ชมน้องค่ะ ใบเขานะคะ เวลาออกมานะคะ ชูขึ้นตั้งรับแสงค่ะ พร้อมที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปนะคะ มี2กระถางค่ะ นี่อีกกระถางหนึ่ง กระถางนี้เริ่มแตกหน่อเยอะกว่ากระถางแรกค่ะ น้องสวยทั้ง2กระถางเลยค่ะ สวยพอๆกันนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณที่ชมคลิปมาจนจบค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย